เครื่องนุ่งห่ม สิ่งปลูกสร้าง ข้าวของเครื่องใช้ สิ่งต่างๆเหล่านี้ล้วนสะท้อนถึงวัฒนธรรมของเผ่าพันธุ์นั้นๆ สะท้อนถึงเอกลักษณ์ รสนิยม และเป็นการสร้างภาพลักษณ์ของพวกเขาด้วย แต่ถ้ายิ่งเป็นในเรื่องของการสงคราม มันก็จะสะท้อนถึงความแข็งแกร่ง และการข่มขวัญคู่ต่อสู้ทำให้ชุดเกราะหรือว่าเครื่องแบบทำสงคราม ก็เป็นสิ่งที่แสดงออกมาถึงอัตลักษณ์ของเผ่าพันธุ์นั้นๆ รวมไปถึงเป็นตัวช่วยในการต่อสู้ด้วย และในวันนี้เลยครับผมจะพาทุกคนมาหวนรำลึกถึงจักรวาล ดี ซี ในสมัยที่ Zack Snyder ยังกุมบังเหียนเพื่อใครยัง move on ไม่ได้นะครับ ซึ่งมันก็มีแน่ๆอีกคนนึงแหละ และไม่รู้จะหาดู Zack Snyder ได้จากที่ไหนอีก ซึ่งผมก็เข้าใจความรู้สึกเขานั่นแหละ เพราะผมก็มีส่วนที่ชอบในฉบับ Zack Snyder เหมือนกัน ถ้าดูคลิปนี้อยู่ผมก็เป็นกำลังใจให้นะครับ แต่ว่าเราก็ต้อง move on นะครับ move on โดยการ <laughs> ย้อนมาในต้นกำเนิดของจักรวาลนี้กันกับในเรื่อง Man of Steel หรือว่าบุรุษเหล็กซูเปอร์แมน และในวันนี้ผมจะพาทุกคนมาซึมซับวัฒนธรรมของชาว Kryptonian เอเลี่ยนวิทยาการก้าวไกล แต่เมื่อพวกเขาไปอยู่บนโลก ก็ไม่ต่างอะไรไปจากพระเจ้า ผ่านเรื่องราวและข้อมูลจากชุดเกราะของพวกเขากัน และถ้าเกิดคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้และอยากสนับสนุนช่องเรา คุณก็สามารถทำได้ที่ระบบ Membership เพื่อรับยศที่ท่านต้องการ และนำไปประดับใน Discord ของช่องเรา และนอกจากนั้นคุณจะได้รับสิทธิ์รับชมคลิปวิดีโอของเราก่อนใคร รวมไปถึงรู้ความเคลื่อนไหวของช่องเราแบบ Exclusive หรือถ้าใครไม่สะดวกก็สามารถมากดไลค์หรือว่ามาคอมเมนต์ในช่องเราก็ได้นะครับสำหรับใครที่ทำแล้วหรือทำอยู่ กระผมก็ต้องขอขอบคุณจากใจจริง และเมื่อทุกอย่างนั้นพร้อมแล้ว เราก็มาเริ่มกันเลย ในภาพยนตร์เรื่อง Man of Steel เราจะได้เห็นวัฒนธรรมของชาว Kryptonian แบบชัดเจนมากๆ จากที่ในหนังซูเปอร์แมนฉบับเก่าๆเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เล่าถึงจุดๆนี้มากนัก และที่ฉบับ Man of Steel มีการเล่าถึงชาว Kryptonian เยอะเนี่ยก็น่าจะเพราะว่าตัวร้ายหลักก็จะเป็นชาว Kryptonian เหมือนกันด้วยนี่แหละ ก็เลยเป็นผลพลอยได้ทำให้เราได้สัมผัสถึงวัฒนธรรมของพวกเขาได้มากในระดับหนึ่ง จนเพียงพอที่เราจะจับจุดหรือว่าหลงใหลไปกับมันได้ ชาวคริปตันหรือชาว Kryptonian เนี่ยก็เป็นเผ่าพันธุ์ที่มีสังคมเข้มงวด และโครงสร้างทางชนชั้นที่ชัดเจน พวกเขาจะดำรงอยู่โดยมีสภาควบคุมประชากร เนื่องจากเผ่าพันธุ์ของพวกเขามีความเกรียงไกรมากจนเกินไป และอาจนำไปสู่การใช้ทรัพยากรที่มากตามด้วยทำให้ในปัจจุบันตั้งแต่ชาว Kryptonian คนนั้นๆเกิดมา ก็จะถูกออกแบบทางพันธุกรรมผ่านห้องเพาะพันธุ์ให้ร่างกายมีความเหมาะสมต่อการทำหน้าที่นั้นๆโดยเฉพาะ อย่างเช่นบางคนเกิดมาเพื่อเป็นนักรบ นักวิทยาศาสตร์ หรือว่าเป็นผู้นำสังคมของชาว Kryptonian นั้นให้ความสำคัญกับหน้าที่เหนือสิ่งอื่นใด และเหนือยิ่งเสียกว่าความต้องการส่วนบุคคลทำให้สิ่งที่พวกเขาจะเป็นนั้นก็ถูกกำหนดไว้ตั้งแต่แรกแล้ว โดยที่ระบบในการสร้างประชากรชาวคริปโตเนียน และก็มีการออกแบบทางพันธุกรรมให้เหมาะสมต่อหน้าที่นั้นๆเนี่ยมันจะถูกสร้างขึ้นมาผ่าน Codex Codex จะเป็นกระโหลกศีรษะของชาวคริปโตเนียนโบราณที่ถูกดึงรหัสพันธุกรรมมาใช้ในห้องเพาะชาวคริปโตเนียนจนได้กลายมาเป็นประชากรของชาวคริปโตเนียนทั้งหมดบนดาวการกระทำเช่นนี้ของพวกเขามันได้กลายเป็นขนบธรรมเนียมและนำไปสู่เรื่องที่ว่าใครก็ตามที่ไม่ถูกสร้างขึ้นมาหรือกำเนิดเกิดขึ้นมาผ่านวิธีการดังกล่าวก็จะถูกตราหน้าว่าเป็นพวกนอกรีตในที่นี้ก็หมายถึงการสืบพันธุ์แบบปกติหรือว่าการให้กำเนิดแบบธรรมชาตินั่นแหละครับและด้วยความที่ชาวคริปโตเนียนแต่ละคนถูกดึงรหัสพันธุกรรมมาใช้จากจุดจุดเดียวกันเนี่ยก็คือกระโหลกศีรษะที่ถูกเรียกว่า Codex นี่แหละมันก็อาจจะนำไปสู่สิ่งที่เรียกว่าเลือดชิดก็ได้เพราะว่าทุกคนมีต้นแบบเดียวกันแต่ด้วยเทคโนโลยีระดับนั้นก็จะขจัดเรื่องนี้ไปได้แล้วแต่จริงๆเหตุผลมันก็อยู่ในตัวของมันอยู่แล้วนะครับไอ้เรื่องเลือดชิดเนี่ยเพราะว่าทุกคนถูกสร้างขึ้นมาผ่านห้องเพาะเลี้ยงถ้าเกิดไม่ร้านไปผสมพันธุ์กันเองเนี่ยก็อาจจะไม่เกิดสิ่งที่เรียกว่าเลือดชิดขึ้นซึ่งเป็นสิ่งที่ผิดต่อขนบธรรมเนียมของชาวคริปโตเนียนในปัจจุบันอยู่แล้ว ด้วยโครงสร้างดังกล่าวของชาวคริปโตเนียนก็ต้องยอมรับนะครับว่ามันมีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียก็คือแต่ละคนจะเก่งเป็นเรื่องๆไปใครเก่งเรื่องไหนก็ทำหน้าที่นั้นแต่ข้อเสียก็คือประชากรมันจะมีแค่มุมมองเดียวคิดและเชื่อแต่ในสิ่งที่ตัวเองเกิดมาเพื่อทำเป็นประชากรหนึ่งมิติใครที่เกิดมาเป็นนักรบก็จะมองและก็คิดแบบนักรบใครที่เป็นสมาชิกในสภาก็จะคิดแต่เรื่องการปกครองและคิดว่าตัวเองเป็นผู้นำแบบ born to be ข้าเกิดมาเพื่อเป็นสิ่งนี้ทำให้พวกนี้ส่วนใหญ่ก็มีความเย่อหยิ่ง โดยที่ขนบธรรมเนียมนี้มันก็ดำเนินมาเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งมีชาวคริปตันคนแรกที่ได้กำเนิดเกิดขึ้นมาตามธรรมชาติในรอบหลายร้อยปีเขานั้นมีนามว่าคาเอลหรือว่าซูเปอร์แมนของเรานั่นเองซูเปอร์แมนนั้นเป็นชาว Kryptonian ที่เกิดขึ้นมาจากการผสมพันธุ์หรือว่าการสืบพันธุ์แบบปกติของชาว Kryptonian ทำให้เขานั้นก็เป็นชาว Krypton ที่ไม่ได้ถูกกำหนดชะตากรรมขึ้นมาตั้งแต่เกิดว่าเขาจะเป็นอะไรและต้องทำหน้าที่อะไร และยิ่งไปกว่านั้นซูเปอร์แมนก็ได้รับการสกัด Codex เข้าสู่ร่างกายตั้งแต่วัยเยาว์แบบหมดจดจนเกลี้ยงเลยนะครับจนทำให้ซูเปอร์แมนก็กลายเป็น Codex ที่มีชีวิตเป็นชาวคริปตันที่มีข้อมูลทางพันธุกรรมของชาวคริปตันทั้งมวลเนื่องจากชาวคริปตันบางคนก็จะรับพันธุกรรมบางส่วนที่สอดคล้องกับหน้าที่ของตัวเองเท่านั้นและคุณลองนึกดูนะครับว่าแค่กะโหลกศีรษะของชาว Kryptonian โบราณคนเดียวเนี่ยมีคุณสมบัติได้ถึงเพียงนี้และพวกเขาสมัยก่อนจะมีความเกรียงไกรหรือว่ามีความสามารถขนาดไหนกัน ในเนื้อเรื่อง Man of Steel Codex ก็เป็นสิ่งที่นายพลซอฟต้องการมากๆเพราะมันสามารถนำไปสร้างชาว Kryptonian ใหม่ได้และถ้าเกิดคนที่นำไปสร้างนั้นเป็นผู้มีอำนาจหรือเป็นผู้ที่กระหายพลังเขานั้นก็จะนำ Codex ไปใช้ในวิธีที่ผิดๆอย่างเช่นกำหนดชะตากรรมของเด็กที่เกิดใหม่ให้กลายเป็นกองกำลังของตนเองได้เลย ชาวคริปตันนั้นเป็นเผ่าพันธุ์ที่ทรงภูมิมีวิทยาการก้าวไกลสามารถเดินทางสำรวจข้ามดวงดาวและตั้งอาณานิคมยังดาวดวงต่างๆเพื่อสร้างดาวสำหรับที่ตัวเองอยู่อาศัยผ่าน World Engine เครื่องจักรเปลี่ยนสภาพดาวเคราะห์ให้เหมือนกับดาว Krypton ถ้าเกิดเราได้ยินชื่อนี้แบบฟังเหมือนเผินหรือว่าคิดในมุมมองของวิทยาศาสตร์แบบตื้นๆมันก็น่าจะเป็นเครื่องจักรในการปล่อยออกซิเจนหรือว่าปล่อยก๊าซที่ทำให้พวกเขานั้นสามารถอาศัยอยู่บนดาวได้ แต่ด้วยวิทยาการของชาว Kryptonian และความเป็นจริงเนี่ยมันโหดร้ายยิ่งกว่านั้นนะครับ สิ่งสิ่งนี้มันสามารถเป็นอาวุธระดับทำลายล้างผิวดาวได้เลย World Engine จะเป็นเครื่องจักรที่ใช้หลักการ Terraforming ที่จะปล่อยพลังงานลงผิวดาวโดยตรง ผ่าน Gravity Pulse ดึงแรงโน้มถ่วงของดาวขึ้นขึ้นลงลงซ้ายขวาซ้ายขวา จนสภาวะของดาวดวงนั้นๆเริ่มเปลี่ยนไปทำให้สิ่งมีชีวิตดั้งเดิมบนดาวเริ่มสูญพันธุ์เพราะว่าสภาพอากาศบนดาวถูกเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันเพื่อต้อนรับผู้อยู่อาศัยใหม่อย่างชาว Kryptonian เนื้อสภาพเหมือนปลาน้ำจืดอยู่ๆก็โดนเปลี่ยนเป็นน้ำเค็มอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไหวนะครับเนาะ และด้วยเทคโนโลยีระดับนี้ก็น่าจะพอรู้แล้วนะครับว่าชาว Kryptonian เนี่ยไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาจนถึงขั้นกล้าดึงพลังงานของแกนดาว Krypton ที่เป็นดาวบ้านเกิดของตัวเองมาใช้ และใช้จนมันเกินขีดจำกัด ซึ่งนำไปสู่การสูญพันธุ์ของชาว Kryptonian จริงๆ ด้วยความที่ตัวเองวิทยาการก้าวไกลขนาดนั้นเนี่ยพวกเขานั้นจะสามารถเตรียมแผนรองรับไว้ได้ ถ้าไม่ติดตรงที่ว่าพวกนี้เลิกขยายอาณานิคม แบบบรรพบุรุษไปแล้ว และไม่ได้มีแผนรองรับการระเบิดของดาวที่จะเกิดขึ้น ถึงแม้ว่าพวกนี้จะดำรงอยู่มาเป็นแสนๆปีแล้วก็ตาม บวกกับความขัดแย้งภายในดาวด้วยนะ อันที่จริงการจะระเบิดของดาว Krypton มันก็มีนักวิทย์หลายคนมาแจ้งแล้วนะครับ แต่ว่ารู้แค่เพียงก่อนการระเบิดไม่กี่สัปดาห์ และได้ขืนใช้พลังงานจาก Krypton ต่อไปเนี่ย ก็มีแต่จะเป็นการเร่งปฏิกิริยา ให้ดาวมันระเบิดเร็วขึ้นเพียงเท่านั้น แต่ด้วยความที่ชาว Kryptonian ส่วนใหญ่ก็เป็นพวกมิติเดียวนะ โดยเฉพาะพวกผู้นำหรือว่าคนในสภา พวกนี้ส่วนใหญ่มีความหยิ่งผยอง เพราะว่าเกิดมาเป็นผู้นำและมีมุมมองแค่มิติเดียว ไม่ได้รับรู้ถึงหลายแง่มุม ซึ่งมันก็จะเป็นจุดจบของระบอบนี้ ที่มันเริ่มควบแน่นได้อย่างเต็มที่แล้วนะครับ เกี่ยวกับการที่แต่ละคนเนี่ยมีหน้าที่ของตนเอง ไม่ได้ไปรับรู้มุมมองอื่นๆ และมองโลกให้มันกว้างขึ้น ท้ายที่สุดพอเหตุการณ์บนดาว Krypton มันเริ่มลัดๆก็บอกทำนู่นทำนี่ไม่ได้ จะขนย้ายคนทั้งดาวก็ไม่ไหวหรอก ก็พลังงานสำรองบนดาวไม่พอแล้วงี้งั้น ก็เลยต้องดึงพลังงานจากแกนดาวมาใช้ เหตุการณ์มันจึงเลยเถิด และนำไปสู่ดาวระเบิดในที่สุด และถึงแม้ว่าชาว Kryptonian จะดูมีวิธีการที่ก้าวไกล แต่ด้วยความที่สิ่งมีชีวิตบนดาวเนี่ยมันก็ไม่ใช่หมูหมากาไก่ บางตัวมีขนาดใหญ่บิ๊กเบิ้มสามารถบินได้จนนำมันมาเป็นพาหนะได้เลย และในแง่มุมของเทคโนโลยีด้านการรบ การทำสงคราม พวกปืนพลังยานอวกาศหรือว่ายุทโธปกรณ์ต่างๆเนี่ยก็มีความล้ำหน้าเอามากๆ ที่ผมชอบๆเลยก็จะเป็นจอโฮโลแกรมแบบพิกเซลนะครับที่เป็นเม็ดๆแบบเม็ดจริงๆเลยนะสามมิติ และสามารถนำเทคโนโลยีนี้มาใช้ในการต่อสู้ได้ด้วย แต่ว่าสิ่งที่ผมชอบที่สุดเลยเนี่ยก็เห็นจะเป็นชุดเกราะโอ้โหเพิ่งเข้าเรื่องนะเนี่ยก็คืออยากพาทุกคนเนี่ยดำดิ่งเรื่องราวของชาว Kryptonian ผ่านชุดเกราะเนี่ยเลยครับซึ่งเรื่องราวของชุดเกราะจะเป็นหลังจากนี้นะ ชุดเกราะ Kryptonian หรือว่า Kryptonian Armor มันก็จะเป็นชุดเกราะที่มีความคลุมโทนเอามากๆคงเพราะเฮียแซกด้วยแหละมั้งมันเลยจะดูมนๆไร้สีสันหน่อยมีแต่ความเข้มขรึมด้วยสีดำสีเงินสีเทาและสีทองและก็จะมีส่วนแผ่นเกราะที่ดูโดดเด่นด้วยลวดลายจนโทนนี้มันก็แอบทำให้ผมนึกถึงพวกเนโครมองเกอร์ในเรื่องลิดดิกนะและคือบางชุดมันก็แอบทำให้ผมนึกถึงแบทแมนด้วยยังไงไม่รู้ซึ่งนั่นก็จะเป็นชุดเกราะทางสงครามนะครับแต่พอมาในชุดปกติชุดของพวกเขาก็จะมีความโบราณมากกว่านำสมัยและด้วย setting มนๆของ Zack Snyder บวกกับความที่ซูเปอร์แมนมันต้องเป็นชุดสีแดงน้ำเงินเพราะว่ามันเป็น official นะมันก็เลยทำให้คาเอลของเรากลายเป็นชาวคริปตันที่แหวกเหล่าแหวกกอไม่แต่งตัวคลุมโทนเหมือนกับบรรพบุรุษ ในชุดเกราะ Kryptonian ผู้สวมเกราะก็ต้องสวมชุดยืดแนบเนื้อที่จะอยู่ภายในทำหน้าที่เป็นเหมือนซับในนั่นแหละสำหรับชาว Kryptonian ในซับในนี้มันจะมีความเหมือนกับ chainmail ที่มันจะเป็นชุดเกราะแบบไม่ได้ fix ตายตัว สามารถให้ผู้สวมใส่เคลื่อนไหวได้แบบอิสระมากขึ้น มันไม่ได้เป็นเสื้อหนังแบบสไปเดอร์แมนนะ อันนี้มันจะเป็นเทคโนโลยีจากต่างดาวอ้อและในหนังเสื้อซับเนี่ยมันสามารถทนได้แม้แต่กระทั่งลำแสงของ Kryptonian plasma rifle เลยนะ คือขนาดเป็นแค่เสื้อซับอะ ซึ่งนั่นก็เป็นวัฒนธรรมดั้งเดิมของชาว Kryptonian ถ้าใส่เกราะก็ต้องมีใส่ซับ และถ้าไม่ใส่เกราะเนี่ยก็จะเป็นแค่ชุดธรรมดา โดยชุดเกราะของพวกเขานั้นก็จะมีสัญลักษณ์ตรงกลางอก ที่ก็จะไม่ได้เหมือนกันหมดนะ แต่ว่ามันจะเป็นสัญลักษณ์ประจำตระกูล และก็จะมีความหมายซ่อนอยู่ด้วย อย่างเช่นสัญลักษณ์รูปตัว S บนอกของซูเปอร์แมน ที่บังเอิญบังเอิญว่ามันเป็นการเน้นย้ำชื่อของซูเปอร์แมนด้วยตัว S พอดี แต่ว่านั่นจะไม่ใช่ความหมายที่แท้จริงของมัน ตัว S ที่ว่าเนี่ยมันจะเป็นสัญลักษณ์ของตระกูลเอล ที่สัญลักษณ์นี้มันจะแปลว่าความหวัง ผู้ที่มีสัญลักษณ์นี้ก็จะเป็นคาวเอล จอเอล คาร่าซอเอล ถ้าไปเป็น Superhero เนี่ยก็ใช้คำว่า S หรือว่าซุปนำหน้าได้เลยสบาย เป็นเครื่องหมายการค้าไปในตัว และมันก็จะมีอีกหนึ่งตระกูลที่สัญลักษณ์คล้ายๆกัน ก็จะเป็นตระกูลซอส เจ้าตราสัญลักษณ์ที่ว่านั้นก็จะมีปรากฏอยู่ในชุดเกราะ หรือว่าเสื้อผ้าที่คนในตระกูลนั้นสวมใส่ ไม่ว่าจะเป็นชุดซับใน ชุดลำลอง หรือว่าชุดเกราะ แต่ถ้าบางทีคุณถูกเนรเทศแบบตัวเปล่า มีแค่ชุดซับใน ชุดเกราะที่คุณหามาได้ท่ามกลางจักรวาลแห่งไกลโพ้น หลังจากที่ดาว Krypton มอดดับเนี่ย ก็จะเป็นชุดเกราะที่ไม่มีตราประจำตระกูลของคุณ ชุดเกราะของชาว Kryptonian มันจะมีสองสายหลักๆ ระหว่างชุดเกราะบนดาว กับชุดเกราะนอกดาว ที่มันจะมีความดิบเถื่อนกว่า มีหน้ากากหายใจให้ใช้ กลับกันพวกชุดเกราะบนดาวมันจะมีความวิจิตรและงดงามกว่า ชุดเกราะพวกนี้จะเป็นชุดเกราะที่ไม่ได้ไปในเชิง Power Armor และก็ไม่ได้ไปในเชิง Exoskeleton ด้วย โดยเฉพาะเกราะบนดาวเนี่ยไม่ใช่เลยนะครับ และเกราะตอนที่ซอสบุกดาวเนี่ยมันก็คล้ายๆแต่ผมมองว่าไอ้เส้นสันๆที่เหมือน Exoskeleton เนี่ยมันน่าจะเป็นเข็มขัดรัดเกราะเสียมากกว่าทำให้หลักๆที่ผมตีความตัวเกราะนี้ มันก็จะเป็นชุดเกราะในเชิงเสริมสร้างการป้องกัน และทำให้ชาว Kryptonian สามารถอยู่ในสภาพแวดล้อมต่างๆ ได้ ผ่านระบบช่วยหายใจของชุดเกราะ ภายใต้หมวกที่เวลาสวมและจะเหมือนกับหัวกะโหลกสีดำซึ่งสามารถปรับความโปร่งหรือความทึบแสงได้ ชาว Kryptonian จะเป็นเอเลี่ยนที่ไม่สามารถอยู่ในทุกสภาพแวดล้อมได้นะครับ หลักๆเนี่ยก็คือ ระบบสุริยะของดาวดวงนั้นๆ จะต้องมีพระอาทิตย์สีแดง พอพวกเขามายังดาวโลกที่มีพระอาทิตย์สีเหลืองเนี่ยมันก็จะส่งผลต่อร่างกายของพวกเขาโดยตรง ถ้าไม่ได้อยู่ในห้องหรือว่าได้รับการปรับสภาพอากาศ ผลข้างเคียงหลักๆที่จะเกิดขึ้นเลยก็คือ หูวิ้งตาพร่าหน้ามืด ถ้าเป็นบนดาวโลกก็จะทำให้พวกเขามีประสาทสัมผัสที่เฉียบคมมากยิ่งขึ้น แต่ในช่วงแรกๆมันก็จะเกินไปนะครับ เกินที่จะรับไหวเลยแหละ แต่ถ้าเกิดพวกเขาสามารถปรับตัวได้ แม้ว่ามันจะทรมาน สิ่งที่พวกเขาได้มาเนี่ย มันก็ไม่ต่างจากอำนาจของพระเจ้า ส่วนหนึ่งที่ทำให้ชาว Krypton นั้นแข็งแกร่งเมื่อมาโลก ก็คือดวงอาทิตย์สีเหลือง ที่ร่างกายของพวกเขาจะนำแสงเหล่านั้น มาเพิ่มพลังให้กับตนเองได้ บวกกับแรงโน้มถ่วงของโลกที่ต่ำกว่าดาว Krypton จึงทำให้พวกเขานั้นมีพลังที่เหนือมนุษย์ และก็ในเรื่องราวของซูเปอร์แมนเนี่ยมันก็จะมีชาว Krypton อยู่สองพวกด้วยกัน ก็คือชาว Krypton ที่โตบนดาว Krypton กับชาว Krypton ที่โตบนโลก มาว่ากันที่ชาว Krypton แบบแท้จริงกันก่อนนะครับ พวกนี้จะโตมาภายใต้ดวงอาทิตย์สีแดง และอาศัยอยู่บนดาว Krypton ที่มีรังสีต่างๆ ในขณะที่ชาว Krypton บนโลกเนี่ยจะไม่ได้รับรังสีเหล่านั้นเลย รวมไปถึงแสงจากดวงอาทิตย์สีแดงด้วยทำให้ไร้ซึ่งภูมิคุ้มกัน และจะมีผลต่อร่างกายต่างๆ เมื่อได้รับรังสีนั้นๆ ที่เห็นได้ชัดเลยก็จะเป็นคริปโตไนท์ คริปโตไนท์เนี่ยจะเป็นแร่จากดาว Krypton หลังจากดาวระเบิดมันก็จะกระจายไปทั่วใช่ไหมครับ ทีนี้คริปโตไนท์มันจะมีรังสีบนดาว Krypton ที่พวกโตมาบนโลกเนี่ยจะไม่เคยได้รับทำให้มาส่งผลร้ายต่อร่างกายของพวกเขา ไม่ว่าจะเป็นร่างกายอ่อนแอ พละกำลังหดหาย และนอกจากคริปโตไนท์มันก็จะมีแสงจากดวงอาทิตย์สีแดง ที่ส่งผลเสียต่อชาว Kryptonian ที่โตบนโลก ดวงอาทิตย์สีเหลืองเนี่ยจะเป็นแหล่งพลังงานของชาว Kryptonian เลยนะครับ เป็นสิ่งที่ทำให้พวกเขาเหนือมนุษย์ แต่กลับกัน ถ้าใครโตมาโดยไม่เคยได้รับแสงอาทิตย์สีแดงมาก่อน มันก็จะส่งผลเสียต่อชาว Kryptonian คนนั้นๆทำให้พวกเขาเนี่ยกลายเป็นแค่มนุษย์ธรรมดาที่ไม่ได้มีพลังวิเศษอะไร และสามารถเมาได้ยาฮูบางคนก็น่าจะเคยเห็นชาว Kryptonian ใช้ประโยชน์จากจุดๆนี้มาแล้วนะ และด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเลยครับ มันก็เลยทำให้ศักยภาพที่แท้จริงของชุดเกราะนั้นไม่ได้เพิ่มอะไรให้พวกเขาเลย นอกจากความทนทาน ระบบอำนวยความสะดวก และก็อาวุธบางส่วนอ้อและก็ระบบจอแสดงผลเมกพิกเซลแบบสามมิติที่ผมชอบเนี่ย มันก็จะมีในชุดเกราะนี้ด้วย แต่จะอยู่บริเวณภายใต้แผ่นเกราะที่แขน ที่สามารถใช้งานในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงผล หรือว่าการควบคุม แผ่นเกราะของชาว Kryptonian จะมีการซ้อนทับกันหลายชั้น ถ้าเป็นชุดเกราะสำหรับสำรวจนอกดาวเนี่ย มันก็จะมีท่อเรียงอย่างเป็นระเบียบบริเวณส่วนคอของชุดเกราะ ที่ก็น่าจะเป็นในเรื่องของระบบหายใจ ซึ่งส่งผลต่อรูปลักษณ์ของหมวกเกราะมากๆ หมวกเกราะของชุดเกราะ Krypton เวลาปฏิบัติการนอกดาวเนี่ย มันจะดูเหมือนกับหัวกะโหลก ซึ่งถ้าถามผมว่าเท่ไหม มันก็จะเป็นความเท่ในรูปแบบของหน่วยซีลชุดเกราะทางยุทธการอะไรประมาณนั้นนะครับ มันจะเป็นทหารสมัยใหม่ แต่ถ้าเป็นหมวกเกราะของชาว Kryptonian บนดาวเนี่ย โคตรโดนใจ มันจะมีความเป็นอัศวินที่สูงมากๆ และคือมีโผล่มาแค่เพียงไม่กี่ฉากเท่านั้น ชุดเกราะ Kryptonian แต่ละชุด มันก็จะมีอาวุธระยะประชิดติดตัว เป็นใบมีดที่งอกออกมาจากหลังมือได้ และเท่าที่เห็นผมก็ยังไม่เคยเห็นชาว Kryptonian ใช้อาวุธยาวแบบจริงๆจังๆเลยนะ แบบเป็นพวกดาบพวกหอกอะไรประมาณนี้ อาจจะมีเห็นฉากถืออยู่บ้าง ก็เป็นพวกพี่หมวกเท่นั่นแหละ แต่ถ้าเกิดมีชาว Krypton ใช้หอกใช้ดาบมาสู้กันบนดาวโลกจริงๆเนี่ย คงไม่ต่างอะไรจากเทพนักรบ คือขนาดในหนังได้เห็นเจฟาร่าต่อยซีช็อตต่อเนื่องเนี่ยคือผมว้าวมากๆแบบโอ้โหด้วยความเป็นแซกด้วยไง แต่ละหมัดมีคลื่นกระแทกสะใจมากๆ และนี่ขอแวะนิดนึง ซึ่งฉากที่เราจะได้เห็นชาว Krypton ใส่หมวกหล่อแบบเท่ๆเนี่ย ก็จะเป็นฉากที่เนรเทศนายพลซอสและก็เป็นฉากเดียวกันกับที่เราได้เห็นอะไรไม่เท่ ก็คือเหมือนกับไอ้แคปซูลที่ใช้ส่งนายพลซอสไปเนี่ยแหละมันไม่ค่อยจะสร้างสรรค์สักเท่าไหร่เลย แต่ถึงแม้ชุดเกราะมันจะมีพลังแค่นั้น และแทบไม่ได้ช่วยอะไรเลย ในระดับพลังของซูเปอร์แมนกลับกันถ้าเป็นในระดับชาว Krypton ทั่วไปมาสู้กันเองบนดาวเนี่ย มันก็ช่วยได้มากนะครับ เพราะขนาดนักวิทย์อย่างจอเอลก็สามารถล้มนายพลซอสได้ หลังจากสวมใส่ชุดเกราะนี้ คือนั้นมันระดับนายพลเลยนะ วัสดุที่ใช้ในการสร้างเกราะ Kryptonian Armor เนี่ยก็ไม่ได้มีการบอกตรงๆนะครับว่ามันทำมาจากแร่หรือว่าโลหะอะไร แต่ว่าน่าจะเป็นโลหะหรือว่าวัสดุสังเคราะห์ที่ชาว Krypton สร้างขึ้นจากทรัพยากรบนดาวของพวกเขา ซึ่งภาพรวมของมันมีความแข็งแรงที่สูงมากๆ สามารถทนต่อสภาพแวดล้อมที่รุนแรง ทั้งในและนอกดาว และยิ่งจะแข็งแรงขึ้นไปอีก เมื่อมาอยู่บนโลก เพราะในสภาพขนาดบนดาว Krypton ที่ใส่ชกกันเนี่ยมันยังรับแรงของผู้สวมใส่ไหว และพอมาบนโลกที่แรงโน้มถ่วงต่ำบวกกับร่างกายของผู้สวมสามารถแสดงศักยภาพได้แบบเต็มที่ ชุดเกราะนี้มันยังสามารถทนได้ และทนได้แม้กระทั่งลำแสงจากดวงตาของซูเปอร์แมน และด้วยเหตุผลดังกล่าว มันก็ทำให้โลหะที่มีการใช้สร้าง Kryptonian Armor เนี่ยก็กลายเป็นโลหะที่แข็งแรงมากๆ จนมนุษย์ไม่น่าจะมีทางสร้างขึ้นมาได้ และถึงแม้ตัวเกราะนี้มันจะมาจากดาว Krypton แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นคริปโตไนท์เสียทีเดียว เพราะคริปโตไนท์มันจะเป็นแร่ที่สามารถปล่อยรังสีของดาวออกมาได้ทำให้ชุดเกราะเหล่านี้จึงไม่ส่งผลเสียต่อซูเปอร์แมน แต่ถ้าเป็นเครื่องจักรอย่าง World Engine ก็จะส่งผลเสียต่อซูเปอร์แมนโดยตรง เพราะว่าขณะที่มันกำลังทำงานมันก็จะเปลี่ยนสภาพแวดล้อมบริเวณนั้น ให้กลายเป็นดาว Krypton ที่ซูเปอร์แมนไม่เคยอาศัยอยู่ และร่างกายของเขาก็ไม่ชินต่อสภาพแวดล้อมแบบนี้ทำให้ซูเปอร์แมนจะอ่อนแอลงเมื่อเข้าใกล้ World Engine และในวัฒนธรรมของชาว Kryptonian สิ่งที่ขาดไม่ได้ในการแต่งกายของพวกเขาเลยเนี่ยก็จะเป็นผ้าคลุมที่ก็อาจจะดูรกๆเกินไปสำหรับทหารทั่วไป แต่ว่าพวกเขาก็จะนำมันมาใส่เสมอ จนกว่ามันจะลามไฟนั่นแหละ ผ้าคลุมในเครื่องแต่งกายมันจะเป็นสิ่งที่สื่อถึงอำนาจ และความ proud ในเผ่าพันธุ์ ถึงแม้ทหารคนนั้นจะไม่ใช่ยศระดับนายพลนายพันก็ตาม ก็มักจะมีการสวมผ้าคลุม ส่วนตัวผมมองว่าผ้าคลุมเนี่ยมันก็ดีแต่ว่าบางชุดเกราะมันก็ใหญ่เกินไป จนไม่มีก็ยังได้ แต่คือฉากนายพลซอสตะกุยตึกท่าลิงแบบไม่มีผ้าคลุมเนี่ยมันโดนใจผมจริงๆ และถึงแม้ผมจะบอกว่าชุดเกราะนี้มันแข็งแรงทนทาน แต่มันก็มีข้อเสียอยู่นะครับ ก็คือช่องว่างของชุดเกราะมันมีเยอะมากๆ แล้วมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้ชาว Kryptonian ที่อยู่ภายใต้ดวงอาทิตย์สีเหลือง ไม่สามารถบินได้ทำได้แค่เพียงใช้แรงของตัวเองในการกระโดดหรือว่าพุ่งตัวเพียงเท่านั้น จึงต้องมีการถอดชุดเกราะออก ชาว Kryptonian คนนั้นๆจึงจะสามารถบินได้ โดยหลักการบินของชาว Kryptonian มันก็เป็นอะไรที่แปลกดีนะครับ เพราะว่าพวกเขาสามารถบินได้โดยไม่ต้องมีปีก แต่น่าจะเป็นการประสานพลังงานจากดวงอาทิตย์ เข้ากับความสามารถของร่างกาย และสร้างสนามพลังบริเวณรอบร่างกาย ซึ่งสนามพลังที่ว่าก็สามารถดันหรือผลักตัวเองขึ้นลงได้ตามแรงโน้มถ่วงทำให้ชุดเกราะของพวกเขาก็อาจจะเป็นอุปสรรคต่อสนามพลังงานนี้ ในเรื่อง Man of Steel มันก็จะมีเกราะเหล่านี้โผล่มาแบบนับจำนวนได้เลยนะครับ แล้วทุกคนเลยครับ ชอบชุดเกราะตัวไหนหรือว่าชุดเกราะของใครบ้าง ส่วนตัวผมจะชอบชุดเกราะของจอเอล คือสัดส่วนได้สีได้ เหลือแค่หมวกเนี่ยถ้ามีหมวกเนี่ยอื้อหือ และก็ชุดเกราะตอนที่ชาว Kryptonian บุกโลกนั้นก็ดีนะครับ มันมีความดิบๆเถื่อนๆ มีความคล้ายกับแบทแมนอยู่เหมือนกัน และถ้าใครอยากรู้ว่าเกราะแบทแมนเกราะไหน สามารถซัดซูเปอร์แมนจนหมอบได้เนี่ย ก็ตามไปดูได้ที่คลิปมุมขวามือบนเลยนะครับ ผมทำไว้ให้แล้วเรียบร้อย และนี่เลยครับก็จะเป็นเรื่องราวของชาว Krypton ผ่านชุดเกราะของพวกเขานะครับ ถ้าเกิดใครชอบเนี่ยก็อย่าเก็บมันเอาไว้นะ สามารถแสดงออกมาผ่านการกดไลค์กด sub กดแชร์ กดอะไรก็ได้ที่ทำให้ผมรู้ว่าคุณชอบคลิปนี้ และผมจะได้ทำคลิปแบบนี้มาให้ทุกคนดูกันอีกเรื่อยๆเลย และก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับก็ต้องขอสดุดีเหล่า Membership ทุกท่านที่มีการสมัครกันเข้ามา ซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งแรงนะครับที่คอยสนับสนุนช่องเรา โดยที่ผมก็ต้องขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า แล้วเจอกันนะครับ Adios.